สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมก็อยู่ในป่าในดงตามเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผม มีเรื่องอยากจะมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เรื่องที่ผมอยากจะเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องของการเป็นนายพราน หรือการใช้ชีวิตในป่าเคยเจอสิ่งแปลกๆเคยเจอ น่าจะเป็นผีอะไรมา รบกวนมาหลอกเรานะ เรื่องนี้ก็คือเรื่องของผมเองที่ผมเจอกับตัวของผมเองนะครับ ในสมัยผมยัง เป็นหนุ่มนะครับ ผมเคยเข้าไปในป่าเคยเข้าไปใช้ชีวิตในป่า แล้วก็เจอสิ่งแปลกๆนะครับนะแล้ว FC ทุกท่านเข้ามาฟังว่ามันเป็นอะไรบ้างนะแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าใครเคยเจอเหมือนผมนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตของผมในที่ผ่านมา สมัยผมยังเป็นหนุ่มนะครับ เพื่อนของผมกับผม ทั้งหมด2คนนะครับเข้าไปใช้ชีวิตไปเป็น นายพรานในป่าดงใหญ่นะครับ ในวันนั้นเพื่อน ผมและก็ผมเองเข้าไปถึงอยู่ที่ จุดหมายปลายทางหรืออยู่ที่กลางป่าดงใหญ่แล้ว นะ วันนั้นน่ะ เราทั้งสองไปถึงอยู่ที่เป้าหมายของเราก็ เวลานั้นก็ประมาณ12ถึง1โมงเที่ยงแล้วนะครับนะ แล้ว เราทั้งสองก็รีบ ไปหาจุดที่มีน้ำนะครับแล้วก็จะไปทำที่พักอะไรเพื่อจะได้นอนพักผ่อน แล้วก็ เช้าวันต่อไปก็ใช้เวลาไปหากินไป หาล่าสัตว์ป่ามาเป็นอาหารนะครับนะ แล้ว เวลาเราไปถึงอยู่จุดที่เรากำลังจะทำที่พักนั่นน่ะ เพื่อนของผมก็บอกให้ผมว่า ให้เรานอนอยู่ที่นี่ทำที่พักอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าอยู่ที่นั่นก็มีที่เพียงๆหน่อยนะครับแล้วก็มีห้วยน้ำเล็กๆไหลลงมา ก็บอก ผมอย่างนั้นนะครับแต่ผมดูสถานที่นั่น ก็ ไม่คุ้นเคยกับ ตัวของผมเองนะครับ หมายความว่าผมดูแล้วผมก็ไม่อยากนอนอยู่ที่นั่นนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่ผมก็บอกให้เพื่อนว่าให้ทั้งสองลงไปที่ลุ่มหน่อยนะครับแล้วก็ไปทำที่พักอยู่ที่ลุ่มนั้น เพราะว่าอยู่ที่ป่านั้นผมก็เคยมานะครับ แล้วก็มีที่ลาดเพียงอยู่ที่ลุ่มนั้นแล้วให้เราทั้งสองไปนอนอยู่ที่นั่นเถอะ นะผมก็บอกแบบนี้ แล้วเพื่อนของผมก็ไม่ได้เถียงอะไรนะไม่ได้เถียงกันอะไรแล้วเราทั้งสองก็ตัดสินใจเข้าไปที่ผมบอกนั่นนะ แล้วเวลานั้นเราไปดูอยู่ที่ผมบอกนั่นก็พอดีมีอยู่ที่นั่นก็มีอยู่ใกล้ๆสายน้ำใหญ่หน่อยนะครับ ไหลลงมานะ แล้วก็ดูแล้วเวลานั้นเป็นเวลายามฝนนะครับ แล้วดูแล้วเหมือนว่าเวลาฝนตก หนักลงมาเนี่ย ห้วยน้ำหรือสายน้ำใหญ่นั่นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็ยื่นขึ้นมาท่วมอยู่ที่ทุ่งเพียงที่เรา เป้าหมายของผมที่พาเราทั้งสองไปนอนนั่นน่ะ นะ เหมือนว่ามีน้ำท่วมนะ ถ้าเรานอนอยู่จุดนั้นน่ะถ้าฝนตกลงมา น้ำก็จะมีการขึ้นนะครับ เวลาน้ำขึ้นเราก็จะโดนน้ำมาท่วมที่พักของเรา ฉะนั้นแล้วเราสำรวจ สถานที่แล้วเราก็ไม่ตัดสินใจที่นอนอยู่ที่ผมบอกนั้นนะครับ เราทั้งสองก็ตัดสินใจ กลับมานอนอยู่ที่ แรกๆที่เพื่อนของผมบอกนั้นนะ แล้วก็ตัดสินใจกลับมานอนอยู่ที่นั่น เวลาเรามาถึงอยู่ที่นั่นเราทั้งสองก็ มาตัดไม้ตัดอะไรทำที่พักนะครับ การที่เราทั้งสองทำที่พักใน เวลานั้นอ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเราแค่ไปตัดไม้มาปักเป็นหลักนะ พอจะได้ หมัดเอาอู้นะครับอู้นอนนะครับทั้งสองนะเรียนกันนะแล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็เอาผ้ายางนะครับผ้ายาง ดึงปก ด้านเทิงนะครับปกหลังคาเท่านั้นนะครับก็ตัดไม้มาเป็น หลังคาแล้วก็ ดึงผ้ายางปกก็แค่นั้นนะครับง่ายๆนะแล้วก็เราก็ทำที่ผักเป็นที่ดังไฟเล็กๆนะครับเอาผ้ายางเล็กๆก็ปกด้านเทิงแล้วก็ดังไฟ เป็น ต่างหากนะครับมันไม่ได้ อยู่ที่นอนของเรานะเพราะว่าเวลาเราดังไฟนี่จะมีควันไฟอะไรเนี่ยเราก็ทำ ที่ดังไฟก็ไกลจากที่นอนของเราประมาณ5 เมตรเนี่ยเพื่อเวลาเรานอนเนี่ยไม่ ควันไฟก็จะไม่ได้มาโดนเรานะมา ที่เรานอนนั้นก็จะได้นอนสบายนะครับนะ หลังจากที่เราทำที่พักเรียบร้อยแล้วทั้งสองเราก็ พากันไป ยิงสัตว์ป่านะครับสัตว์ป่าก็ไม่มีอะไรมากแต่สิ่งที่มีก็คือตัวลิงแล้วก็ กระรอกนะครับแล้วก็ ตัวฟานก็ยังมีตัวหมูนะสำคัญก็มีตัวหมูนะครับตัวหมูป่าเนี่ยก็มีมากนะครับ เราทั้งสองก็ไปหาไปเลาะตาม ห้วยตาม ภูที่ น่าจะมีสัตว์นะครับเราทั้งสองก็ไปเลาะประมาณ 5-6 โมงเนี่ยก็กลับมาที่พักนะครับ เราก็ไม่เจอสัตว์อะไรต่างๆเลยนะครับไม่เจอสัตว์ ป่าสักตัวเลย แต่เพื่อนของผมเนี่ยก็ยิงได้ ตัวกระรอก 2-3 ตัวนะผมก็ไม่จำจะไม่ได้ดีแล้วนะครับประมาณได้3ตัวกระรอกเนี่ย มาแล้วเราก็ มาทำ เป็นอาหารกินในวันนั้นนะครับเรามาเผาแล้วก็เอามาแต่งกินนะ หลังจากที่เราแต่งกินเรากินข้าวเย็นแล้วก็ประมาณ8 โมง กลางคืนแล้วนะครับนะเวลานั้นอ่ะ แล้วทั้งสองเราก็ขึ้นไปนอนอยู่ที่อู้ของใครของเรานะครับเพราะว่าเรามี2อู้นะแล้วก็ หมัดเรียนกันแบบนี้นะครับแล้วก็ นอนคนละอู้นะครับ แล้วทั้งสองเรานอนไม่กี่นาทีนะครับ พอดีเพื่อนของผมนั่นก็เหนื่อยมากเลยก็นอนขึ้นไปนอนอยู่เทิงอู้แล้วก็หลับเลยนะครับ ในเวลานั้นอ่ะผมก็ยังไม่ได้หลับนะครับเรานอนประมาณ10 นาทีเนี่ย เรากำลังนอนอยู่นะครับเวลานั้นอ่ะ เอาอู้มาปกด้านเทิงนะครับเพราะว่าอู้เนี่ยจะมีด้านหนึ่งก็เป็นด้านที่มันปกอยู่เทิงนะครับเรานอนอยู่ในแล้วก็เอาอู้ด้านเทิงเนี่ยมาปกธรรมดานะไม่มีซีบอะไรอาจ เรียบร้อยนะครับไม่มีนะครับเพราะว่าอู้สมัยนั้นก็ไม่ได้ทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะครับ แล้วเรานอนไปนะ ครั้งแรกที่ผมเจอแปลกๆเนี่ย มันก็ แปลกนะครับพี่น้องครับนะลองฟังดูว่าใครเคยเจอแบบนี้ว่าเป็น ตัวอะไรนะแต่ตามผม ตีราคาผมสังเกตผม สงสัยแล้วก็ สงสัยอยู่นะน่าจะเป็นผีชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่าอยู่ในที่นั่นน่ะ มา หลอกลวงมารบกวนเรามาทำอะไรแปลกๆให้เราเพื่อให้เรากลัวนะครับนะผมก็สงสัยแบบนี้นะครับ เวลาที่เรานอนไปเนี่ยประมาณ10 นาทีนี้ผมก็ นอนเฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้หลับนะ เรารู้สึกว่ามีมืออะไรเย็นๆนะครับ ที่แรกๆเนี่ยมีมือแปลกๆนะครับ จับอยู่ด้านเทิงอู้นะครับเพราะว่ามีอู้ปกหน้าอกของผมอยู่นะครับ แล้วมีมืออะไรแปลกๆมาจับนะมาลูบมาค่อยๆลูบ อยู่ด้านเทิงอู้เนี่ยลูบไปลูบมานะครับ เวลานั้นผมก็รู้สึกว่าแปลกใจแล้วก็ตกใจแล้วนะครับนะเพราะว่าอยู่ในกลางป่าดงเนี่ยก็รู้สึกว่ากลัวแล้วนะครับ ผมก็นอนนิ่งๆนะฟังดีๆว่าเอ๊ะนี่คืออะไรนะ มันเป็นเพื่อนของผมหรือผมก็สงสัยแบบนี้นะครับแต่ผมฟังแล้วอู้ของเพื่อนเนี่ยก็ยังนิ่งๆอยู่นะ ไม่ได้ มีความ แกล้งไปมาอะไรเนี่ยก็หมายความว่าเพื่อนของผมเนี่ยไม่ได้เหน่งตัวนะ ฉะนั้นแล้วผมก็สงสัยว่า น่าจะเป็นสัตว์หรืออะไรแปลกๆบางอย่างนะครับ เวลานั้นผมก็ ค่อยๆนะ เอามือของผมเนี่ยเปิดเอาผ้าอู้ที่โปกอยู่ด้านเทิงนั่น ผมเปิด บัดเดียวนะครับทันทีอ่ะ แต่ ไม่มีอะไรนะครับเวลานั้นผมยังไม่ได้ใต้ไฟสายนะเพราะว่าผมก็สงสัยอยู่แต่ยังไม่ได้สงสัยเท่าไหร่นะ ไม่มีอะไรเงียบอยู่ผมก็สงสัยว่าน่าจะเป็นตัวแมงตัวอะไรตกลงมาอยู่ด้านเทิงเนี่ย เฉยๆนะครับ ผมก็เชื่อแบบนั้นอยู่ แล้วผมก็ดึงเอาอู้นั้นมาโปะด้านเทิงตามปกตินะครับแล้วผมก็นอนไปประมาณ5นาทีเนี่ย ก็รู้สึกว่ามีมืออะไร แง่เข้ามานะครับ มาจับมาลูบอยู่ด้านเทิงอู้เนี่ยลูบไปลูบมาผมฟังอยู่นะเหมือนมือของคนนะ แล้วก็ ลูบไปประมาณไม่ถึงนาทีนะครับ ก็หยุดนะครับ หยุดแล้วผมก็สงสัยว่าน่าจะเป็น ตัวอะไร น่าจะเป็นตัวแมงตัวอะไรตกลงมาเฉยๆนะครับ แล้วผมก็นอนต่อนะครับแต่ไม่ได้หลับนะ ครั้งที่3เนี่ย รู้สึกว่ามือของมันน่ะ ผมก็ได้ยินมือของมันจกลงมาด้านในแล้วนะครับเพราะว่าด้านเทิงนี่ก็มีอู้ปกอยู่ เอามือจกลงมาด้านในนะมาลูบหน้าอกของผมนะ เวลานั้นน่ะ ก็รู้สึกว่ามือของ ไอตัวผีนั่นน่ะมันก็มาจับหน้าอกของผมแล้วก็ ลูบไปลูบมาแล้วก็ค่อยๆจับเหมือนคนเราจับแบบนี้นะจับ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 ค่อยๆจับแบบนี้นะ แล้วก็เวลานั้นผมนอนอยู่ในอู้เนี่ยไม่เวลานั้นก็เป็น ยามฝนแล้วก็อากาศก็ร้อนมากนะครับเรานอนเราก็ไม่ได้ นุ่ง เครื่องอะไรต่างๆนะ จับได้หน้าอกของผมผมฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นมือของคน 100% เลยนะครับ จริงๆเลย ผมฟังมือมันก็เย็นๆนะครับไม่ได้ร้อนไม่ได้เหมือน คนเนี่ยคนนี่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่ามือเนี่ยก็จะมี ร้อนๆหน่อยนะแต่ มือที่จับผมนั่นอ่ะ มันไม่ได้ร้อนนะเวลานั้นผมตื่นนะผมก็ กลัวมากเลยก็จับไฟสายนะในมือแล้วก็ เอามือซ้ายเนี่ย พร้อมที่จะเปิด ผ้าอู้ที่ปกด้านเทิงนี้ทันทีนะและผมเตรียมนะ ด้านมือก้าขวาเนี่ยก็จับไฟฉายแล้วก็มือซ้ายเนี่ยก็พร้อมที่จะจับ ผ้าที่ปกอยู่ด้านเทิงนั้น เพื่อจะได้เปิดทันทีแล้วก็ใต้ไฟฉายทันทีว่าเป็นใครนะผมก็คิดได้แบบนี้ครับแล้วผมเตรียมคักแน่แล้วผมก็ เปิด อู้ทันทีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ เปิดไฟฉายทันที ก็ไม่เห็นอะไรนะและมือที่ลูบหน้าอกของผมนั้นก็หายไปทันทีนะครับ ไม่มีอะไรที่แปลกเลยไม่มีอะไรที่ส่งเสียงดังอะไรต่างๆเลยนะครับ นะเงียบเลย เวลานั้นนะเพื่อนของผมก็นอนหลับไปแล้วนะครับ แล้วสำหรับคืนนั้นน่ะผมมี เจออาการแปลกๆแบบนี้ผมก็ไม่กล้าที่จะนอนนะจริงๆแล้วผมก็อยากจะร้องดังๆให้เพื่อนของผมตื่นขึ้นนะครับแต่ ผมก็ตัดสินใจว่าถ้าเราร้องแบบนั้นน่ะก็ยิ่งทำให้เราทั้งสองนี่กลัวยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็นอนดีๆแล้วก็ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาดังไฟนะดังไฟ ไม่ต้องบอกเพื่อนของผมนะครับถ้าบอกแล้วเพื่อนจะกลัว นะจะกลัวแล้วทั้งสองยิ่งกลัวขึ้นเรื่อยนะครับ นะและผมก็ลุกขึ้นมาดังไฟจนแจ้งนะครับไม่กล้าจะนอนแล้วนะครับ และเพื่อนของผมไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ก็ได้แต่นอนหลับไปนะ เวลาเพื่อนของผมตื่นขึ้นมาเห็นผมดังไฟอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อนก็บอกว่าทำไมวะดังไฟ ทั้งคืนเนี่ย ไม่เหนื่อยหรอ ทำไมไม่นอนก็บอกผมแบบนี้นะครับแต่ผมก็ไม่บอก สิ่งที่ผมเจอให้ เพื่อนรู้นะครับ ผมบอกว่าผมก็ หนาวหน่อยนะครับก็ดังไฟเฉยๆนะครับผมก็บอกแบบนี้นะครับ แล้วเวลาที่แจ้งมาเนี่ย ผมก็ บอกให้เพื่อนว่าให้เราทั้งสองกลับมาที่บ้านนะครับเพราะว่าผมเจอสิ่งแปลกแล้วนะแต่ผมก็ไม่บอกว่าผมเจอสิ่งแปลกๆนั่นนะ เวลาเพื่อนของผมและผมกินข้าวเช้าแล้วทั้งสองก็กู้เครื่องของอะไรกลับมาบ้านนะ กลับมาที่บ้านเรากลับมาถึงอยู่ที่ ใกล้ๆจะถึงบ้านเราแล้วนะครับ ผมก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนฟังนะครับ เพื่อนก็กลัวมากๆนะครับ เพื่อนก็ด่าผมนะครับว่าทำไมไม่บอกเพื่อนนะครับ ถ้าผมบอกแล้วทั้งสองเราก็จะได้กู้เครื่อง กลับมาที่บ้านในเวลากลางคืนนะครับ เพื่อนก็บอกแบบนี้ครับแต่เพื่อนก็กลัวมากแล้วก็ เวลาเรากลับมาถึงบ้านเนี่ย เพื่อนก็จะเป็นได้มาทำพิธี สู่ขวัญเนี่ยให้เพื่อนผมนะเพราะว่า เขาเป็นคนที่ใจน้อยแล้วก็กลัวมากนะครับแต่ส่วนตัวของผมก็กลัวมากแต่ก็ยังธรรมดาอยู่นะครับ นะ และเรื่องเราทั้งหมดที่ผม เล่าเนี่ย คือเรื่องที่ผมเจอในสมัยผม ยังเป็นหนุ่มนะแล้วก็เพื่อนของผมกับผมเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตในป่าไปเป็นนายพรานนี่แหละ นะ เรื่องที่ผมเคยเล่ามาหลายๆเรื่องในช่องของผมเนี่ยเกี่ยวกับนายพรานเนี่ย ในอดีตเนี่ยคนโบราณของเรา คนบนดอยของเราเคยไปเป็นนายพรานอยู่ในป่าในสมัยโบราณเนี่ย เขาเจอหนักกว่านี่นะครับ นะสมัยนั้นคนยัง น้อยแล้วก็ ผีเสืออะไรต่างๆยังมากนะครับ ก็มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆมากมายนะครับแต่สมัยที่เป็นสมัยผมเนี่ยก็ถือว่า โลกนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วก็สถานการณ์อะไรแปลกๆนี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะครับก็มีแค่นี้แหละ นะนี่คือเรื่องหนึ่งที่ผมเจอในชีวิตของผมนะครับ แล้วเรื่องเราทั้งหมดที่ผมเล่ามานี่ก็ มาจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้ววันหน้าโอกาสหน้าผมก็จะหาเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ฟังนะผมยังหลายๆเรื่องในชีวิตของผมนะ ที่ผมเข้าไปใช้ชีวิตในป่าผมเคยเจอสิ่งที่แปลก บางครั้งก็เป็นผีบางครั้งก็เป็นคนแต่ก็ทำให้เรากลัวก็มีนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับนะแล้วถ้าใคร ชอบแล้วก็เรื่องเล่าแบบนี้แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ